สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสองคมสวยๆดุๆมานำเสนอนะครับ นี่นะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับหรูหราดูแพงนะครับผมเป็นของฝากได้เลยนะครับแถมขาตั้งให้อีกเช่นเคยนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์นะครับผมนี่ ไม่ลงหรอกเอาไว้ตั้งโชว์แบบนี้นะครับ ผมซื้อมาห้าสิบบาทนะครับแถมให้ให้นะครับผม สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมปลอกหนังวัวแท้แกะลายนะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่ หนาๆเลยนะครับด้านหลังแบบเรียบนะครับเป็นปลอกหนังวัวแท้แกะลายแบบฟอกฟาดนะครับ สวยงามแน่นอนมีตัวล็อกให้หนึ่งตัวด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ ตัวล็อกแน่นหนาแข็งแรงแน่นอนแค่ปลอกก็สวยมากๆนะครับผม นี่เป็นมีดพกสั้นนะครับสองคมนะครับเล่มนี้ เคยรีวิวไปแล้วนะครับหมดอย่างไวนะครับเล่มนี้สวยมากๆนะครับสวยดุ มีดพกสองคมเหล็ก วี จี สิบ ปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับเงาตาแตกเห็นไหมครับ นี่ ส่องเห็นปากกาเลยนะครับนี่ เอาไปส่องหน้าได้นะครับใช้แทนกระจกได้นะครับ ทุกส่วนที่เป็นเหล็กของเล่มนี้ปัดเงากระจกทั้งหมดนะครับ นี่เหล็กปัดเงากระจกนะครับสันธงสันท้ายตรงที่เป็นเหล็กปัดเงากระจกทั้งหมดนะครับกาด ตรงคอนะครับสวยงามแน่นอน เดี๋ยวเช็ดก่อนแป๊บนึงนะครับ ถ้ามือไปโดนก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่เงาวิ่งเลยนะครับเห็นไหมครับ เล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วนะครับใบมีด วี จี สิบ นะครับเหล็ก วี จี สิบ ค่าความแข็งสูงนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับแข็งแรงพอๆกับเหล็ก ดี ทู นะครับ ปัดเงากระจกนะครับมีดสองคมเปิดคมตลอดเล่มทั้งสองฝั่งนะครับความยาวใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วนะครับความกว้างใบมีดอยู่ที่หนึ่งนิ้ว คอเป็นเหล็กปัดเงานะครับแบบสวมนะครับคอนี่แบบสวม ด้ามจับ จี สิบ แกะลายเกรดพรีเมียมนะครับสวยงามมากๆนะครับแบบประกบสองฝั่งนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับแถมเชือกหนังวัวแท้ไปให้นะครับผม จี สิบ เกรดพรีเมียมนะครับนี่ยึดหมุดทองเหลืองสองตัว full tang นะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มเปิดคมทั้งสองฝั่งนะครับ ราคาเบาๆนะครับหกร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับพร้อมปลอกหนัง แท้แกะลายแบบนี้นะครับแถมขาตั้งไว้ไว้ให้ไปตั้งโชว์นะครับผม สวยงามแน่นอนนะครับราคาเบาๆนะครับที่อื่นขายเป็นพันแน่นอนนะครับมีสเปคนี้ถ้าไม่ถึงก็เกือบถึงนะครับ รับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกไม่มีตำหนิให้ทุกเล่มนะครับหกร้อยห้า หกร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับมาดูความคมกันนะครับ มีดสองคมนะครับ คมกริบนะครับรับประกันนะครับนี่เปลี่ยนฝั่งนะครับผม เปลี่ยนฝั่งนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกัน ไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับใบมีดปัดเงากระจกสวยดุแน่นอนนะครับเล่มนี้ปลายแหลมนะครับ ใช้ป้องกันตัวสบายนะครับปลายแหลมมากๆนะครับผม หมุนนะครับหมุนใบมีดสองฝั่งนะครับผมมีดสองคมนะครับเปิดคมตลอดเล่ม สวยงามแข็งแรง ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับหกร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับพร้อมปลอกหนังวัวแท้นะครับ มีกล่องให้นะครับแถมขาตั้งไว้ให้นะครับเอาไว้ตั้งโชว์นะครับสวยงามแน่นอนนะครับนี่ตั้งโชว์แบบนี้นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผมแข็งแรงมั่นคงนะครับวางตั้งได้สบาย ลืมบอกไปนะครับสันหนาห้ามิลนะครับสันตรงนี้หนาห้ามิลนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับผม สวยจริงๆนะครับเล่มนี้มีของมาแค่ห้าเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ สวยจัดนะครับปัดเงากระจกนะครับนี่เห็นหน้าคนขายเลยนะครับ เงาวิ้ง สวยจริงนะครับเล่มนี้แนะนำเลย นี่สวยดุนะครับน่ากลัวมากนะครับเล่มนี้ผมยังกลัวเลยนะครับ กลัวโดนบาดนะครับผมคมมันรอบเล่มเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับ นี่ครับมีดสเปคนี้นะครับที่อื่นขายเป็นพันแน่นอนนะครับผมบอกเลยผมขายเบาๆหกร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับกำไรหลักสิบนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม สวยจัดนะครับชัดเจนนะครับเล่มนี้นะครับผมแถมขาตั้งไว้ให้ด้วยนะครับซื้อมาห้าสิบบาทเลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ